สวัสดีค่ะ เรากำลังเดินทางไปเขาใหญ่โดยการผ่านเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ แล้วก็กำลังจะแวะไปชมอ่างเก็บน้ำสายศรค่ะ ที่อยู่ด้านบนอุทยานกันค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปเที่ยวด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ่าเด็กๆกินขนมสนุกเลย ว้าว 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 ร้อนไหมคะเชลิน ร้อนไหมคะ
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำสายศรแล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ มีลมพัดเย็นสบายมาก แต่ว่าแดดแรงไปนิดนึงนะคะ แต่แดดที่แรงๆเนี่ยค่ะทำให้ภาพที่ถ่ายออกมา มีความสวยงามโดยที่เราไม่ต้องปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
อากาศเย็นๆใช่ไหมคะ อืมโอ้ลมเย็นจังเลย อ้าแขนสิ อ้าแขนเลยเจปันอ้าแขน ว้าว ว้าว สดชื่นจังเลยใช่ไหมคะ สดชื่นไหมคะ โอ้โห สดชื่นจังเลยค่ะ <laughs> มันนั่งตามหม่ามี้ทำไม
ไหนถ่าย
ถ่าย
อ๋ออ๋อถ่ายรวมเนาะ
อืม แต่ว่ามันเป็นวิดีโออะสิ
สองสาม หนึ่งสองสาม
เย้ เดี๋ยวหนึ่งสองสามเย้ เชลปันยืนเชลปันยืน มองกล้องนะ
มองกล้องมองกล้อง โบกมือโบกมือ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอะไรลูกงง
บ๊ายบายกล้องมันเนี่ย
บ๊ายบายกล้อง ฮัลโหลสองสาว
เชลีนเชลีนมองหมามีหน่อย
เย้
เออเอาหมามีมา มาแทนป๊าป๊าถ่าย โอเค
เออ เก่ง ตรงนี้เป็นน่าจะอ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงบนอุทยานเขาใหญ่ สวยมากๆเลย อากาศดี ตอนนี้เราอยู่ ร้านอาหารชื่อ รีคอร์อีสานค่ะ รีสานแอทเขาใหญ่ ร้านนี้มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ร้านน่ารักจังเลย
ร้านอยู่ไหน
แช่นี้หรือเปล่า
หรอ
ไม่รู้ ตรงนู้นหรือเปล่า อ่ะ
ใหญ่จังนี่มันอะไรเนี่ย
น้ำตกใช่ไหมคะ ชปัน น้ำพริกปลาแห้ง แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ครับมีโค้กหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
น้ำพริกปลาย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งผัดหมี่โคราชหนึ่งนะครับ
ค่ะ เอ้ยเจลินทำอะไร เชลิน ใช่เอ๋
<laughs> เอ๊ะ
บรรยากาศในร้านค่ะ น่ารักมากเลย ดูด้านบนเป็นพวกจักสาน หลังเพดานก็เป็นจักสาน อ๋อ แชนเดเลียก็จักสาน อะไรนะคะ พัดลม ลูกพัดลม พัดลม สวัสดีค่ะ อ๋อ ส น้ำพริกปลาย่างค่ะ โอ้น่ากินจังเลย
นี่เสิร์ฟแบบ
ของป๊าป๊าเป็นผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราชเสิร์ฟแบบ fine dining เลยเนี่ย
หมูสามชั้นทอด ให้ดู ที่นี่เป็นที่พักด้วยค่ะ ชื่อ อีสานโฮเทลหรือเปล่านะ หรือไม่ก็ร้านอีสาน ส่วนส่วนนี้เป็นส่วนของร้านอาหารค่ะ อาหารอร่อย สามชั้นทอดน้ำปลา แนะนำเลยค่ะ ระวังนะคะ สเต็ปนะลูก ทำได้ ทำได้ ย่อลง นั่งลง โอเค บรรยากาศดีจังเลย น้ำตก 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 น้ำตกค่ะ
That was มาแล้วหนู
<laughs> อ่า
เข้ามาลูกเข้ามา
ไปเลย วิ่งไปเลย
ที่วาวากระโดดได้ด้วยเจลินกระโดดเป็นไหม อ๋อสนามหญ้าดีจังเลย
ได้ค่ะ
ใช่
ทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อถูกแล้ว แต่มันจะขาดแล้วอะดูดิคิดว่ามันน่าจะลอย เดี๋ยวมันต้องลอยฟ้าไป
ใจเย็นก่อน
อยู่นี่นะ
ลงมาแล้ว
น้องน้องสองคนงง ที่กรีดกราร์ดสุดๆ เฮ้ย ขึ้นแล้ว
โอ้ยลมมาแล้วลมมาใหญ่แล้ว
เฮ้ย ลงมา มาเก่งไหมลูกมาเก่งไหม
จะปันดูสิจะปันดูสิ
วาวาไม่เอาป้าเจ็บหู
ขาดเลยอะวะ ระวังนะลูกจะตกใส่หัวนะ เฮ้ย ว้าว โอ้ยโอ้ย
จะโป๊กหัวแล้ววาวา
เกือบแล้ว ก็ขึ้นอยู่นะ
อื้อหือแต่ฝุ่นเยอะ ภูคงภูเขานู่นช่างขาวไปแล้ว พี่เบนเลยเหรอ
พี่เบนเลย
ช่างเข้ากันดีจริงๆ อ่ะเพื่อน
พี่เบนสู้สู้
ว้า
ว้าวว้าวใจเย็นๆลูกถึงไปอ่ะ
โทรศัพท์นะเบน
โทรศัพท์
ป๊าป๊านี่ไม่ดูอะไรให้เลยสักอย่าง
ดูดูฟองอยู่ไง
เอาดูฟอง เยี่ยมจริง
โอ้
ดูลูกดูลูก
ค่อยๆค่อยๆเบาๆเบาๆ
ดูลูกจริงหรือเปล่า
ไออันใหญ่นี่มันขาดง่ายเอ๊ะเรามีอีกอันปะอ๋อเรามีสีฟ้าอีกอันนี่โอ้โห
เจลินสปานนี่ มาดูตรงนี้มาดูเจลินสปานมาตรงนี้มา bubble มันมันลอยมาทางนี้ลูก หนูมาฝั่งนี้มา มาฝั่งนี้มา มันจะได้ลอยหาเนี่ย
หลุดไปเลย ขาหักไปเลย
มิมี่ต้องต้องดึงขึ้นลูก ดึงขึ้นอย่างเดียว ดึงขึ้นอย่างเดียว ลองดึงขึ้นอย่างเดียวสูงสูงยกสูงสูงเลย เดี๋ยว เออ
ไงไปอยู่ตรงนู้นไง
ใช่ไปจะได้จะได้วิ่งตาม
เจ๊งเลยว่าสี่สิบห้าบาท
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ววางเก็บทันเปล่า เอาวาเอานี้ไหมวาวาให้เพื่อนให้มิมี่เล่นสีเหลืองมาเล่นสีนี้บ้างไหมสีฟ้าไหม
บับเบิ้ล
เข้าหน้าเลย
ใส่ไงเนี่ย
โอ้โหนี่อันนี้ใหญ่มากเลยใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่มากเลยไปแล้ว
โอ้โห
ใช่ใช่ อ่านี่นี่โอ้เจลิน
โอ้
do you like it? Oh, bubble.
บับเบิ้ลบับเบิ้ล
นี่นี่นี่
บับเบิ้ล
Bubble yeah
แม่ซ่อมอยู่เหรอ โอ้เยอะเลย ว้ายเข้าหน้า เข้าหน้าเชอรินเลย
ใส่ผิดด้านปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหลมแรงลมแรง
อู้
เจ๊ง สี่สิบห้าบาทไปไวมากค่ะ
ต้องเอาน้ำมาใช้นี่แทน
อะไร
มันไม่มีน้ำเหลือแล้ว
นี่มันเยอะ
โอ้โหลมแรงลมแรง
ตรงนี้นะ
เทเลยมันน้ำยาเดียวกันเราก็เติมมาจากขวดเหมือนกันนี่แหละ
ไม่
มีอะไร
เจลิน
อู้
ว้าวโอ้โห
โอ้ โหลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อืม
เออ
มันมีรู
เชลินอยากเล่นเหรอ
ว้าว
ว้าวเชอรินสนใจแล้ว
เชลินสนใจแล้ว
มามาเลยเชอรินมา
เออ
ว้า
ว้า
ว
ว
มีรูอยู่
เล่นเล่นเองวิ่งตามเอง
ไม่ลอง
เทไปยัง
แล้วเฮ้ยเดี๋ยวหมายถึงว่าเราก็ใช้อันนี้แหละได้อยู่
น้ำยาเอามาขวดหนึ่งนี่น้อยไปเลย
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองก็ได้
น้ำยาหมดเร็วมากโอ้
ไกลเลย
ว้า
หนูนี่ก่อนมานี่ก่อน
ยายพังแล้ว
หนูหนูหนูขยับมาหน่อยดีกว่ามานี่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  เพราะว่าให้มันอยู่
อ๋อที่ยายอยากให้เปลี่ยนใช่ไหมเนี่ยป๊าป๊ามีกุญแจรถป่ะคะ
โอ้ลูกเบลเลอร์เลยลูก
โอ้บับเบิ้ลบับเบิ้ล
เบลเลอร์ bubble
ไม่รู้ไว้ไหน
bubble
อ๋อขอบคุณครับ
บับเบิ้ ล <laughs> เชอริน
โอ้ได้แล้ว
ไม่ได้หรอพ่อ
ว้า
ไม่ได้เพราะว่า
ว
มันมันต้องแบบน้ำมันต้องท่วมอ่ะมันถึงจะมันถึงจะเป็นฟองไง
อ๋อไม่เป็นไร นี่ไงได้อยู่
ก็นิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
อันนี้เอาไปล้างใส่น้ำได้ไหม ได้นะ
ดูสิดูสิเจ้าป้านเนี่ย bubble เต็มเลยค่ะ
โอ้ย
ต้องลองใส่น้ำยาล้างจานมันจะได้ไหมไอเนี่ยหมดละ
มัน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 ไม่หมดเลยเหรอ
อย่าล้างจานเลยเหรอ
ใช่ตอนเด็กๆเขาก็เล่นกับน้ำยาล้างจานนะ
เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวน้ำหมดนะเดี๋ยวน้ำหมด
โอ้
นี่นี่โอ้ดูลุงตรงสวยเลย
อ๋อ นี่ไงแม่
<laughs> เชลินถูกใจ
เจลินชอบ
เออเออ
เชลินมานี่สิมาใกล้ๆมาสิ ฮะ
วาเอานี้ไหมเอาวาให้เพื่อนให้มิมี่เล่นสีเหลืองมาเล่นสีนี้บ้างไหมสีฟ้าไหม
บับเบิ้ล
อ่ะมาเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
ว้าว
มาเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างมาให้ให้ว่าเอาสีฟ้าไปเล่นบ้าง
ว้าว
แล้วมิมี่ลองเอาอันนี้ไหม อ๋อ
ไม่เอามิมี่มิมี่แล่นน้องไปกอบสิ
โอ้นี่ลุงตรง
โอ
สวยเล้ ย ลูกเล็กๆเลย
ไอ
ไม่ลูก เจลินชอบใหญ่เลย ชอบใหญ่เลย นี่สปันดูดูต้นไม้ต้นไม้มีไฟกระพริบกระพริบด้วย เห็นไหม ต้นไม้มีไฟกระพริบกระพริบด้วยดูดิ ไฟเปลี่ยนสีด้วยอ่ะ เห็นไหมคะ?